สวัสดีค่ะ ครูสิริวรรณ นันทจันทูลนะคะ ครูอยู่ภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ จุดเด่นของสาขาวิชาภาษาไทยนะคะ อยากที่ครูอยากจะนำเสนอในสาขานี้เราจะสอนให้นิสิตคิดเองทำเองนะคะ แล้วก็เก่งเองนะคะ หรือว่าคิดได้ทำได้เก่งได้นะคะ ในส่วนของครูวิชาที่ครูอยากจะเน้นก็คือวิชาในสาขาทางวิชาชีพค่ะ ในส่วนที่ครูรับผิดชอบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของภาษาพูดกับภาษาเขียน วิชานี้เราก็จะเน้นให้นิสิตคิดนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของภาษาพูด แล้วก็ลักษณะของภาษาเขียนรวมถึงนะคะ ได้สร้างผลงานที่ใช้ภาษาพูดแล้วก็ใช้ภาษาเขียนค่ะ ส่วนอีกวิชาหนึ่งที่ครูอยากจะเน้นและแนะนำก็คือการใช้ภาษาไทยในสื่อสิ่งพิมพ์นะคะ อันนี้นิสิตก็สามารถที่จะคิดเองนะคะ เกี่ยวกับ การเขียนข่าวในหนังสือพิมพ์ การเขียนบทความในหนังสือพิมพ์ ซึ่งข่าวและบทความเองเนี่ยก็มีหลายประเภทนะคะ นิสิตก็จะได้คิดได้ทำแล้วก็ได้เก่งเองด้วยตัวเอง ซึ่งเราจะผ่านกระบวนการออกแบบรายวิชานะคะ แล้วก็วิธีการประเมินผลเนี่ยโดยครูจะเป็นผู้ออกแบบ แล้วก็เน้นให้ผู้เรียนนะคะได้คิดได้ทำแล้วก็ได้เก่งนะคะ อีกวิชาหนึ่งวิชาสุดท้ายที่อยากจะแนะนำก็คือการใช้ภาษาไทยในงานเลขานุการนะคะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเลขานุการนั่นหมายความว่าเป้าหมายของคนที่เรียนวิชานี้เนี่ยก็จะไปทำงานในอาชีพเลขานุการนะคะ คิดเองทำเองแล้วก็เก่งเองในสาขาวิชานี้